สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ในหัวข้อ ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้คืออะไร เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณค่ะ เป็นอย่างไรตัวคุณในตอนนี้ พระพาย ดูคุณจะสถานการณ์ตัวคุณ ความวุ่นวาย ความคุณมีความมานะพยายามอดทนที่จะประสบผลสำเร็จ เพียงแต่ณตอนนี้ดูเหมือนจะมีไม่ให้คุณแก้ไขนะคะ ในทุกด้านทุกเรื่องอยู่ตลอดเวลา ดูคุณทำให้คุณหรือมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจ ทำให้คุณวุ่นวายใจ ไม่สามารถคิดตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้อย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญหรือมีทำให้คุณวุ่นวาย ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้นะตอนนี้ แบกรับภาระ คุณเป็นคนจิตใจดีอบอ้อมอารีนะคะ ห่วงใยคนอื่นคนรอบข้าง แล้วแบกรับความทุกข์ของคนอื่นไว้กับตัวเอง ปัญหา ช่วงเวลาคุณต้องปรับ ปรับตัวคุณเข้ากับสถานการณ์ การปรับปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ ทุกอย่างที่เข้ามายังไม่แน่นอนนะคะ ณ ตอนนี้ แล้วทำให้คุณวุ่นวายใจ แล้วจิตใจคุณก็วุ่นวาย ลังเลสับสน ต้องคิดมีสิ่งที่ให้คิดให้เลือก แล้วคุณคิดตัดสินใจเลือกไม่ได้ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ หรือตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขให้กับชีวิตคุณนะคะ ให้คุณวุ่นวายท้าววิรุฬหก แบกรับภาระคนอื่นคนรอบข้าง มาให้คุณแบกรับ มาให้คุณแก้ไข แล้วคุณเป็นหลักให้กับตัวเอง แล้วคุณมีสติปัญญาความสามารถของคุณก้าวผ่านอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้ เพียงแต่ณตอนนี้คุณต้องนิ่งหรือรอคอยด้วยความสุขุมเยือกเย็น ความสำเร็จความสุขในชีวิตคุณก็จะเกิดขึ้นนะคะ ความอดทนต่อสู้หรือทุกข์มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตในตัวคุณ ทำให้คุณวุ่นวายนะตอนนี้ ด้วยตัวคุณเอง คิดผิดตัดสินใจผิด แต่ทำให้คุณเป็นคนจิตใจที่เข้มแข็ง รักเกียรติรักศักดิ์ศรี คุณสามารถประสบผลสำเร็จด้วยตัวคุณนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณ มากด้วยความรู้ความสามารถ แล้วชีวิตคุณการงานการเงินคุณมากด้วยความรู้ความสามารถ คุณสามารถสร้างเงิน สร้างรายได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด มากด้วยความรู้ความสามารถ เป็นบ่วง หรือบางคนบางท่านก็เป็นความอึดอัด วิตกกังวล เหมือนถูกจับกุมคุมขัง หรือคิดตัดสินใจทำอะไรนะคะ ผิดพลาดด้วยตัวคุณเอง คิดผิดตัดสินใจผิด หรือเป็นคนอ่อนไหวใจอ่อนขี้สงสาร ไว้ใจคนอื่นมากไป ทำให้มีปัญหา หรือเป็นหลอกลวงเนี่ยค่ะ ดึงรั้ง ความอึดอัด พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ขึ้นขึ้นลงลงชีวิตสำเร็จอันยิ่งใหญ่อ่อนไหวชะตากรรม ก็อยู่ที่การกระทำของคุณเองนะคะ จะดีจะร้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้พร ด้วยการกระทำดีร้ายชั่วดีแค่ไหนแล้วแต่ละคนละท่านทำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นให้พรให้ผลตอบแทนด้วยความเป็นธรรม ชัยชนะนะคะ อยู่ที่ชะตากรรม อยู่ที่การกระทำของคุณเอง โอกาสใหม่ ชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆ พระอรุณเทพบุตร หรือการเดินทางไกล โอกาสใหม่ หรือคุณพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก้าวไปข้างหน้า เริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ สิ่งใหม่นะคะ ได้รับใหม่ๆ รถใหม่ บ้านใหม่ อะไรใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่เข้ามาในชีวิตคุณ การเริ่มต้นใหม่ หรือการเดินทาง โอกาสดีๆ แล้วคุณมีพละกำลังความสามารถพร้อมที่จะต่อสู้ก้าวไป จิตใจที่ร่าเริงเบิกบานพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วคุณมีพลังกำลังทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ สิ่งดีๆ ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ แต่ในห้าใบนี้ตัวคุณเอง คุณก็ได้รับข่าวดีแล้วนะคะ สิ่งดีนะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณ ด้วยการกระทำของคุณเอง หรือ หรือผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเห็นให้ด้วยความดีของคุณนะคะ ให้ผลตอบแทนให้ของขวัญ โดยเฉพาะคนดีมีศีลธรรม แล้วปรับตัวช่วงเวลาที่คุณปรับปรุงปรับตัวเอง เข้าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ เทพพุทธ เทพพุทธเหมือนคุณริเริ่มโครงการทำอะไรใหม่ๆ โอกาสใหม่นะคะ สิ่งใหม่นะคะ บางคนบางท่าน หรือคุณริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพียงแต่รอคอยเวลาที่จะแสดงฝีมือ หรือเป็นการริเริ่มอะไรใหม่ๆในตอนนี้ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ด้วยตัวคุณ ความสำเร็จ โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสาร งานที่เกี่ยวกับคำพูด จะประสบผลสำเร็จมีชื่อเสียงนะตอนนี้เป็นข่าวดีนะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับความสำเร็จแล้ว ที่คุณมีโครงการคิดวางแผนไว้รอคอยอยู่นะคะ เป็นช่วงโอกาสดีสิ่งดีๆ ที่คุณจะได้ลงมือทำริเริ่มสร้างสรรค์ หรือเรื่องทุกๆเรื่องนะคะ แล้วแต่ละคนละท่าน การงานการเงินความรักชีวิต โอกาสใหม่สิ่งดีๆเข้ามา ที่คุณรอคอย ถ้าการงานโดยเฉพาะเกี่ยวกับคำพูดการติดต่อสื่อสารนะคะ จะมีชื่อเสียงประสบผลสำเร็จ เกี่ยวกับคำพูด พระแม่โพธิ์ศพ ความอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภ ใครเห็นก็เมตตา โอกาสดี ข่าวดี ด้วยตัวคุณเอง ด้วยความอดทน มานะพยายามที่คุณรอคอย ด้วยความสุขุมเนี่ยค่ะ คุณจะได้พบความสำเร็จ พอใบแรกมาความสำเร็จ แล้วแต่ละคนละท่านไม่ว่าการงานการเงินความรักเนี่ยค่ะ ความรักก็จะพบรักที่ดี คนที่ดีๆ พร้อมที่จะหยิบยื่น สิ่งดีๆให้คุณ ความสุขกาย สบายใจ รักที่ดี การงานก็ประสบผลสำเร็จ การเงินก็มีโชคลาภ ชื่อเสียง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนี่ยค่ะ การงานคุณก็เก่ง มีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาก็แก้ไขด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณที่มีมากมาย พญาราชสีห์ ด้วย ด้วยจิตใจที่กล้าแกร่งการไม่ยอมแพ้ มุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้าพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฝ่าฟันอุปสรรคไม่ยอมเนี่ยค่ะ ไม่ยอมแพ้ถึงแม้จะเหมือนมีปัญหาผิดพลาดพ่ายแพ้แต่คุณด้วยจิตใจคุณ ความเนี่ยมุ่งมั่นของคุณนะคะ เอาชนะอุปสรรค บรรลุเป้าหมายในเส้นทางที่คุณวางไว้ ที่คุณคิด แม้จะติดบ่วงติดปัญหาเนี่ยค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นของคุณ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้า ความมั่นคงมั่นใจไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาเนี่ยค่ะ กล้ากล้าลุย กล้ากระทำ กล้าต่อสู้ คุณก็พบความสำเร็จ เพราะคุณเป็นคนที่กล้าหาญเปิดเผยตรงไปตรงมา มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี มุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ ในหน้าที่การงาน ถึงจะมีปัญหาคุณก็ก้าวผ่านไปได้ ข่าวดี เป็นข่าวดีที่คุณจะได้รับเนี่ยค่ะ นี่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พระพรหมฤาษี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือคุณ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายด้วยความดีของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใหญ่เมตตาไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นของคุณผ่านพ้นอุปสรรคนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครอง ในหน้าที่การงานก็มีเพื่อนผู้ใหญ่เจ้านายช่วยเหลือ แต่ด้วยด้วยความดีความ เป็นมิตรมิตรภาพความอบอ้อมอารีของคุณนะคะคุณคุณต้องรักษามิตรภาพที่ดีของคุณเพื่อความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ด้วยความดีหรือผู้คนรอบข้างช่วยเหลือทำให้เพื่อนอิจฉาได้ ด้วยความดีของคุณรักษาไว้จะยิ่งส่งเสริมให้คุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เทพพระอังคาร การต่อสู้ คุณมากด้วยความรู้ความสามารถมีพละกำลังเอาชนะอุปสรรคด้วยความไม่ประมาทของคุณก้าวผ่านอุปสรรคบรรลุเป้าหมายที่คุณวางไว้ได้โอกาสใหม่สิ่งใหม่เข้ามาเนี่ยค่ะ ต่อสู้ถึงคุณจะประสบผลสำเร็จนะคะโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะแต่คุณก็จะต้องต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคเพื่อบรรลุเป้าหมายความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะเป็นข่าวดี ที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ทุกๆเรื่องนะคะแล้วแต่ละคนละท่านที่คิดที่ต้องการ พอไพ่ขึ้นมาทุกเรื่องการงานการเงินความรัก ไม่ว่าสุขภาพในชีวิตต่อสู้เอาชนะอุปสรรคด้วยจิตใจของคุณเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองดูแลช่วยเหลือด้วยด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนะคะ ทำให้เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้และแก้ไขปัญหาให้ตัวคุณเองได้ เพราะงานเกี่ยวกับคำพูดการติดต่อสื่อสารปรึกษา ช่วยเหลือแนะนำผู้อื่น มีชื่อเสียง ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ พระกฤษณะ ความอดทนความสำเร็จความสุข มองโลกในแง่ดี ความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะคะที่คุณอดทนต่อสู้ จะพบความสำเร็จ พระโคนนทินะคะ มี เหมือนคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือมีผู้คนคอยดู คอยดูตัวชีวิตคุณอยู่นะคะ โดยเฉพาะทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารทางด้านออนไลน์นะคะจะดีมีคนดูคนช่วยเหลือทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คน ความภาระแบกรับที่คุณเหน็ดเหนื่อยผ่านมาแล้ว คุณจะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณทำอยู่ การพูดการคุยการติดต่อสื่อสารจะดีนะคะ คุณ คุณมีเสน่ห์ โมลา รับผิดชอบมากมายเข้ามาให้คุณรับผิดชอบนะคะ มุ่งมั่นเป็นบ่วงเป็นอุปสรรคปัญหาด้วยจิตใจที่กล้าแกร่งของคุณก้าวผ่านอุปสรรครับผิดชอบ แล้วคุณจะทำอะไรนะตอนนี้ต้องมีสติ พินิจพิจารณาให้รอบคอบนะคะ เพราะคุณจะมีภาระที่เพิ่มขึ้น ที่รับผิดชอบมากขึ้น และจะเป็นข่าวดีที่คุณจะได้รับนะคะ แต่คุณจะได้รับผิดชอบมากขึ้น ความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ก้าวหน้าผู้คนนะคะ ติดตามชีวิตคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองคุณด้วยความดีของคุณ ด้วยความสม่ำเสมอ การทำความดีนะคะ ได้รับผลตอบแทน แล้วคุณก็มีสติอยู่ตลอดเวลา พินิจพิจารณาคิดตัดสินใจจะทำอะไร ด้วยความรอบคอบ อันนี้ พระอรุณเทพบุตรใบเดิมขึ้นมา โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองให้คุณพบ จะได้รับสิ่งใหม่นะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ สิ่งใหม่ โอกาสใหม่ ชีวิตใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของข้าวของโอกาสหรือความรู้การเดินทางทุกอย่างโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ดูแลคุณอยู่ หรือบางคนบางท่านที่ท้อแท้เหน็ดเหนื่อย บางครั้งก็อยากสู้ บางครั้งก็ไม่อยากสู้นะคะ เนี่ย ช่วงเวลาที่คุณต่อสู้สิ่งใหม่ๆ อันนี้โอกาสใหม่เข้ามาที่คุณต่อสู้ คุณต้องลุกขึ้นมาสู้ เพราะคุณมากด้วยความรู้ความสามารถมีพละกำลัง มากด้วยสติปัญญา ด้วยความไม่ประมาทของคุณเนี่ยค่ะ คุณจะพบโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ โอกาสที่ดีให้คุณลุกขึ้นมาสู้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ โดยเฉพาะคนดีมีศีลธรรม คุณจะประสบผลสำเร็จ ด้วยความงดงาม สวยงาม คุ้มครองข่าวดีสิ่งดีๆนะคะ ที่จะเข้ามา ในชีวิตคุณในเร็วๆนี้นะคะ